ปีนแล้วนะคะ ปีนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างค่ะ นี่บรรยากาศตอนบ่ายๆนะคะ นี่ก็เวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะคะ นี่ใบบุญอยากออกไปเที่ยวแล้วนะคะ นี่บรรยากาศค่อนข้างจะ แดดนิดนึงนะคะ จะพาน้องใบบุญออกข้างนอกนะคะ รอพ่อกี้ก่อนนะคะ พ่อกี้กำลังพาพ่อขุนช้างอาบน้ำอยู่นู่นทางนู้นไกลๆนู่นนะคะ เนี่ยใบบุญก็เคาะประตูแล้วนะคะ รอยืนเฝ้าหน้าประตูเลยนะคะ อยากออกไปข้างนอกแล้ว ดูนะคะ ดูความน่ารักของน้องนะคะ รู้ประตูออกประตูเข้านะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างก็เดินมานู่นแล้วนะคะ จะเดินมาหาใครเอ่ย มาหาน้องใบบุญหรือมาหาแม่การะเกด อืม มาแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นคิวของใบบุญกับแม่เหมยนะคะ ที่จะไปอาบน้ำนะคะ พ่อเดินแล้วดูบุญพ่อเดินมาแล้ว พ่อใหญ่เดินมาแล้ว ใบบุญ ใบบุญวิ่งหาพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วดูวิ่งหาพ่อใหญ่ขุนช้างดูพ่อใหญ่ขุนช้างของเราเดินมา หาน้องการะเกดเลยนะคะ โอ้โหมาพอดรักกับน้องการะเกดอยู่ตรงนี้นะคะ ใบบุญของเราอยู่ไม่นิ่งเลยนะคะ อยากออกไปด้วยนะคะ นี่ <laughs> ปีนแล้วนะ <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่จีบสาวอีกแล้วนะคะ จีบแม่การะเกดอีกแล้วนะคะ ดูแม่เหมยนะคะแม่เหมย ดูแม่เหมยหึงหรือเปล่าคะ ใบบุญใบบุญวิ่งไปอีกแล้วนะคะ วิ่งไปอีกแล้วจะเงยดูพ่อนะคะ พ่อกับ แม่หญิงการะเกดนะคะ น่ารัก
ได้ โอ้โห
<laughs>
แอบดูอะไรมาแอบดูอะไร
แอบดูใครทำอะไร แอบดูอะไรเนี่ย
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นไหนแอบอยู่ตรงไหนไม่เห็น จ้าเอ๋เฮ้ยลูกสาวโซ่ขี้ดื้อนี่ลูกสาวขี้ดื้อของโซ่นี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 ่อันนี้นี่
<laughs> แอบดูตรงนี้นะคะแอบดูพ่อใหญ่ขุนช้างกับน้องการะเกดนะคะ นี่พ่อรักกันอยู่ตรงนี้นะคะ ดูนะคะ เนี่ยค่ะเป็นธรรมชาติของช้างนะคะ นี่ หอมกอดกันอยู่ตรงนี้นะคะดูน้องใบบุญของเรา ใบบุญ
บ่ายทีหลังนะสั่งกรองเรื่องเลย
นี่ใบบุญดูดีใจอยู่ตรงนี้นะคะดู <laughs> วิ่งอ้อมเลยนะคะ ใบบุญดูพ่อใหญ่ขุนช้างทำอะไรดูดูพ่อใหญ่ขุนช้างทำอะไรเลยจีบน้องการะเกดอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ดูใบบุญดูใบบุญนะคะดูอาการน้องใบบุญของเรานะคะ เอ๊ะแอบดู แอบดูแอบดูเลยแอบดูเลยดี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  <laughs> ตนตนนะคะ เอาใบบุญ เดินวนแล้วนะคะอยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะคะ โอ้แม่หมวยก็ดู <laughs> น่าจะ น่าจะหึงพ่อใหญ่ขุนช้างนะคะแม่เหมยมีอาการยังไงแม่เหมย ใบบุญแอบดูใครเอ่ยจ้าสวัสดีจ้าหนูอยู่นี่จ้า สวัสดีจ้าหนูอยู่นี่ดูนะดูหน้าตาน้องใบบุญของเรานะคะ สวัสดีค่ะ เย้โอ้โหชูงวงยาวๆชูงวงสูงๆเลยนะคะนี่ใบบุญสวัสดีจ้าแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ <laughs>
ตั้งรถไปเลย
เสร็จแล้วนะคะน้องการะเกดนะคะเป็นยังไง ไม่มีเสียงร้องเลยนะคะแหม ไหนดูใบบุญของเราทำอะไร มาแอบดูอะไรเนี่ย นี่ใบบุญของเรา
ไม่แล้วก็สักว่าเจียน
ในเอฟไปแอบดูพ่อใหญ่ขุนช้าง ดูดูแอบดูดูแอบดูนะคะดูดูอาย ที่เราใบบุญนะ แอบดูใครเอ่ยดูแม่การะเกดกับพ่อใหญ่ขุนช้างทำอะไรคะลูก เสร็จแล้วนะดูพ่อใหญ่ขุนช้างของเราเสร็จแล้วก็เดินหนีไปเลยโอ้ สุดยอดเลยนะคะแม่เหมย
มา พี่หน้ามา
แม่เหมยเป็นยังไงดูพ่อใหญ่ขุนช้างเดินหนีไปเลยนะคะ
มา มามามา
แม่เหมย เป็นยังไงคะ แม่เหมยหน้าตาไม่พอใจเลยนะคะ ไม่พอใจพ่อใหญ่ขุนช้างเลยนะคะ นี่ นี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ นี่มากินนมแล้วนะคะ ใบบุญตอนนี้หันมากินนมแม่เหมยแล้วนะคะ แม่เหมยเรียกนะคะ เรียกให้ใบบุญมานี่มานี่ <laughs> ใบบุญจอมซนของเรา ตอนนี้ ดื่มนมแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะพาไปท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวธรรมชาตินะคะ ไปเดินลาดตระเวนป่านะคะ ออกกำลังกายนะคะ วันนี้อากาศก็ ร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าแดดไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อบอ้าวมากกว่านะคะ วันนี้ ไม่มีลมเลยนะคะ แน่ร้อง ส่งเสียงไม่พอใจพ่อใหญ่ขุนช้าง <laughs> พ่อ อ่าน้องก็ ดื่มนมยังไม่เสร็จนะคะอ๋อ นี่พ่อใหญ่ขุนช้างก็อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ลาไปด้วยภาพพ่อใหญ่ขุนช้างกับน้องการะเกดนะคะ ฝากติดตามกด ติดตามให้ยอดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้คอนหมวยก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye. สวัสดีค่ะ
อืม